สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า มื้อนี้แม่อันดามีวิธีการเฮ็ดส้มผักในสไตล์ของแม่อันดาเองมาฝากพี่ฝากน้อง เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมีผักกาดเขียว ต้นหอม กะหล่ำปลี เกลือ ผงชูรส น้ำเปล่า แล้วก็ข้าวสวยนึ่งสุกเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาผักที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด ในการล้างน้ำนี่แม่อันดาก็สิล้างทั้งเบิดประมาณสามน้ำ สำหรับผักที่แม่อันดาสิใช้ในการเฮ็ดส้มผักมื้อนี้ก็สิมีผักกาดเขียวที่ว่าเฮาปลูกเองเนาะค่ะ ผักกาดเขียวนี่แม่อันดาก็สิปลูกเองสดๆจากสวนเลย ปริมาณของผักกาดเขียวที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้ก็อยู่ที่ประมาณครึ่งโล ส่วนต้นหอมแม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณครึ่งโลคือกัน แล้วก็กะหล่ำปลีมื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณเศษ 1 ส่วน 4 ของกะหล่ำปลีหัวหนึ่ง ในส่วนของผักกาดเขียว ก่อนที่แม่อันดาสิเอามาเฮ็ด แม่อันดาก็ตัดรากออกเรียบร้อยแล้ว แล้วผักกาดเขียวที่แม่อันดาใช้มื้อนี้ก็สิเป็นต้นน้อยๆ แม่อันดาเองก็สิบ่ได้หั่นครึ่งเนาะค่ะ ส่วนต้นหอมนี่แม่อันดาก็สิตัดรากออก หลังจากนั้นเฮาก็สิหั่นครึ่ง แล้วผักกะหล่ำปลีเองแม่อันดาก็สิหั่นครึ่งอีกเทื่อนึง หลังจากนั้นเฮาก็สิแกะให้มันแยกออกจากกัน พอแต่ว่าเฮาล้างผักทุกสิ่งทุกอย่างสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาเกลือมาย่อง เกลือที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้ก็สิเป็นเกลือทะเล ก็สิเม็ดใหญ่แหน่ ก็สิบ่ได้เค็มหลายคือเกลือไอโอดีนเนาะค่ะ สำหรับในการย่องแต่ละเทื่อแม่อันดาก็สิใส่เกลือลงไปประมาณ 3 ถึง 4 ช้อนชา หลังจากนั้นเฮาก็สิย่อง แล้วก็ล้างน้ำออก เฮาก็สิเฮ็ดจั่งซี้อยู่ที่ประมาณสามเทื่อ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอามาปรุงรส ในการปรุงรสนี่แม่อันดาก็สิใส่เกลืออยู่ที่ประมาณ 5 ช้อน แล้วก็ตามด้วยผงชูรส 1 กับอีกครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ข้าวสวยหุงสุกลงไปประมาณทัพพีกว่าๆ การที่แม่อันดาใส่ข้าวสวยหุงสุกลงไปนำ อันนี้ก็คือว่าแม่อันดาเฮ็ดให้มันส้มเร็วเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เองแม่อันดาก็สิใส่น้ำเปล่าในการเฮ็ด น้ำเปล่านี่ก็จะเฮ็ดให้ส้มผักของเฮาส้มช้า แม่อันดาก็เลยสิใส่ข้าวลงไปนำ มันจะได้ส้มเร็วเนาะค่ะ แล้วอีกวิธีหนึ่งที่จะเฮ็ดให้ส้มผักของเฮาส้มเร็ว โดยที่บ่ต้องใส่ข้าว ก็คือว่าเฮาสามารถใส่น้ำซาวข้าวแทนก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการเฮ็ดส้มผัก แม่อันดาขอแนะนำให้พี่น้องใส่เกลือที่เป็นเกลือทะเล หรือว่าเกลือที่เขาเจ้ามักเอาไปเฮ็ดปลาจ่อมแหมค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าเฮาไปใส่เกลือไอโอดีน มันก็จะเค็มเกินไป ก็สิแล้วแต่ความมักของคนเนาะค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าบ้านใดบ่มีก็สามารถใส่เกลือไอโอดีนเลยก็ได้ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคลุกเคล้าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว แม่อันดาก็จะเอามาใส่กระปุกที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไป กระปุกอันนี้ก็ใหญ่ๆเด้พี่น้อง อันนี้แม่อันดาใส่ลงไปแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณหม้อหนึ่งเนาะค่ะ หม้อเบอร์ 24 หลังจากที่เฮาเอาผักใส่ลงไปในกระปุกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเติมน้ำเปล่าลงไป สำหรับน้ำเปล่านี่ก็จะเป็นน้ำธรรมดาเนาะค่ะ มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดขวดหนึ่ง สำหรับน้ำเปล่าขวดนี้ปริมาณก็อยู่ที่ประมาณ 1 ลิตร แม่อันดาก็สิใส่แต่ส่ำนี้เนาะค่ะ ให้มันแค่พอดีผักของเฮา หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิดองไว้ประมาณคืนหนึ่ง จั่งค่อยเอาออกมากินเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ